ตั้งหน้าทำก็แล้วกัน ภิกขุทั้งหลายกิจของคหบดีชาวนาที่เขาจะต้องรีบทำมีสามอย่างเหล่านี้ สามอย่างอะไรบ้างเล่า สามอย่างคือ คหบดีชาวนารีบรีบไถคราดพื้นที่นาให้ดีเสียก่อน ครั้นแล้วก็รีบรีบปลูกพืช ครั้นแล้วก็รีบรีบไขน้ำเข้าบ้างไขน้ำออกบ้าง ภิกขุทั้งหลายกิจของคหบดีชาวนาที่เขาจะต้องรีบทำมีสามอย่างเหล่านี้แล แต่ว่าคหบดีชาวนานั้นไม่มีฤทธิ์หรืออานุภาพที่จะบันดาลว่า ข้าวของเราจงงอกในวันนี้ตั้งท้องพรุ่งนี้สุกมะรืนนี้ดังนี้ได้เลย ที่แท้ย่อมมีเวลาที่ข้าวนั้นเปลี่ยนแปรสภาพไปตามฤดูกาล ย่อมจะงอกบ้างตั้งท้องบ้างสุกบ้าง ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น กิจของภิกขุที่เธอจะต้องรีบทำมีสามอย่างเหล่านี้ สามอย่างอะไรบ้างเล่า สามอย่างคือ การสมาทานการปฏิบัติในศีลอันยิ่ง การสมาทานการปฏิบัติในจิตอันยิ่ง และการสมาทานการปฏิบัติในปัญญาอันยิ่ง ภิกขุทั้งหลายกิจของภิกขุที่เธอจะต้องรีบทำมีสามอย่างเหล่านี้แล แต่ว่าภิกขุนั้นก็ไม่มีฤทธิ์หรืออานุภาพที่จะบันดาลว่า จิตของเราจงหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่มีอุปาทานในวันนี้ หรือพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ดังนี้ได้เลย ที่แท้ย่อมมีเวลาที่เหมาะสม เมื่อภิกขุนั้นปฏิบัติไปแม้ในศีลอันยิ่ง ปฏิบัติไปแม้ในจิตอันยิ่ง และปฏิบัติไปแม้ในปัญญาอันยิ่ง จิตก็จะหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่มีอุปาทานได้เอง